ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเขียนโปรแกรมนะครับ ลบฐานข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ออกจากฐานข้อมูลเลยนะครับ โดยจะใช้คำสั่ง drop นะครับ จะเหมือนการที่เราลบ table ออกจากฐานข้อมูลนะครับ เราจะใช้คำสั่งเหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันตรงที่ถ้าลบฐานข้อมูลออกจากฐานข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ เราจะระบุ Database แล้วก็ชื่อของฐานข้อมูลนั้นเลยนะครับ ซึ่งฐานข้อมูลนั้นนะครับ จะประกอบด้วยตารางหลายๆตารางนะครับ แล้วก็ field หลายๆ field นะครับ ที่อยู่ในฐานข้อมูลนั้นนะครับ ทีนี้เราจะลบฐานข้อมูลทั้งก้อนออกเลยนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง drop นะครับ database นะครับ คือเป็นคำสั่งในการลบฐานข้อมูลนะครับ จากนั้นให้เราระบุ database name นะครับ ก็คือชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการลบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ import pymysql try try นะครับ try con เท่ากับ pymysql con host นะครับ กับ localhost user คือ root นะครับ password database นะครับ ถ้า password ไม่มีเราไม่ต้องใส่นะครับ database ก็คืออในส่วนนี้เราไม่ระบุ database นะครับ เพราะว่าเราจะลบฐานข้อมูลฐานข้อมูลเลยนะครับ ยู ที เอฟ แปด เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้เราจะใช้คำสั่ง cs เท่ากับ con cursor นะครับ cs accept ตามด้วยคำสั่ง เอส คิว แอล นะครับใน double quote นะครับ ก็คือ drop database นะครับ พิมพ์ database ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลนะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ แนะนำให้มาก๊อปที่ฐานข้อมูลโดยตรงนะครับ แล้วก็ก๊อปชื่อฐานข้อมูลได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ถ้าเราจำได้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะปิดการเชื่อมต่อนะครับด้วยคำสั่ง con close cs close cs close แล้วเราจะใช้คำสั่ง except นะครับในการตรวจสอบ ว่าเรามีการติดต่อฐานข้อมูลได้หรือไม่นะครับ operation error นะครับ print ไม่สามารถติดต่อฐานข้อมูลได้ เช็คว่าเรามีการเขียนคำสั่ง MySQL ถูกต้องหรือไม่นะครับ except py py dot error นะครับ โปรแกรม error print คำสั่ง เอส คิว แอล ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมจะให้มาที่ else เลยนะครับ ลบฐานข้อมูลสำเร็จ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราจะไม่มีการใช้คำสั่ง commit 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 นะครับ แล้วก็คำสั่ง rollback นะครับ เราไม่ได้ไม่ได้มีการใช้นะครับ ให้เรากด save เลยนะครับ แล้วกด run เลยนะครับ คำสั่ง เอส คิว แอล ไม่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้คือบรรทัดนี้นะครับ เดี๋ยวขอลบใหม่นะครับ Database เซฟนะครับ เช็คดูดีๆนะครับในส่วนนี้ โอเคครับ user password เราไม่มีเราไม่ใส่นะครับ แล้วรันใหม่นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ลบฐานข้อมูลสำเร็จครับ เดี๋ยวมาดูที่ฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้ หายไปแล้วนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ สำเร็จแล้วนะครับ การลบฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวส่วนโค้ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ใน GitHub นะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว refresh หนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ ไฟล์นี้ สามารถมาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ GitHub นะครับ โค้ดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ